สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรปะ
ครับ
สิ่งที่น่ากลัวของสังคมไทยนะ พอบ้านมันไหม้ บ้านมันพัง สังคมไทยอ่ะชอบใช้นิ้วชี้
ใครผิด
ใครผิด
อ่า
รัฐบาลไม่ดูนายกไม่ดูไม่เคยโทษตัวเองเลย
อ่า อ่า
ไม่เคยสักครั้งโทษตัวเองทั้งที่จริงๆวันนี้ทุกวันนี้ เงินเก็บของคุณอ่ะคุณมีอิสระในการเลือกว่าคุณจะเอาสิ่งนี้ไปลงทุนกับไปซื้ออะไร
อืม
คุณเลือกได้ แต่คนไทยไม่เคยผิดสังคมไทยนะเราถูกสอนมาตลอดว่าหาคนร้าย มันผิดมาการศึกษาผิดบ้านยากจนผิดความเหลื่อมล้ำผิดรัฐบาลผิดพรรคนี้ผิด
อืม อืม
รัฐไอ้นายกมันผิด
อืม อืม
แต่มึงไม่เคยผิดมึงแม่งถูกมึงแม่งโหพระเอกเลยมึงแม่งไม่เคยผิดนะ
อืม <laughs> อ่า
ทุกอย่างมึงไม่เคยผิดเลยมึงแม่งดีมึงเป็นคนดีเหี้ยๆเลย
ครับ อืม
ประเด็นคืออะไรวะ สังคมไม่สนหรอกว่าคุณโทษใคร
อืม
เพราะสังคมไม่สงสารคุณ
ครับ
วันนี้คุณตกงานอะไม่มีใครสงสารคุณ
No one care.
วันนี้คุณตกงานอะวันนี้คุณ ไม่มีเงินเก็บวันนี้คุณต้องทำงานถึงอายุ70เนี่ยสังคมไม่มีใครสงสารคุณมีแต่คนล้อคุณรู้ไหมว่าบล็อกบัสเตอร์เจ๊งอ่ะเพราะทุกวันนี้เราล้อบล็อกบัสเตอร์กันเพราะเมื่อก่อนไม่ขายซีดีด้วย
อืม เออ
เราไม่สงสารนะ
โนเกียอย่างเงี้ย
สังคมไม่เคยสงสารเลย
อืม
โนเกียน่ะถามหน่อยเราสงสารโนเกียเหรอ
เรามาล้อ
เราเอามาล้อ
อืม
เรามาล้อครับโทษได้ครับแต่อย่าลืมนะครับ สังคมไม่สงสารคุณ
อืม
ถ้าคุณคือคนขับรถวันหนึ่งรถขับเองได้แล้วคุณตกงานสังคมไม่สงสารคุณนะ
อืม
จะไม่มีวันสงสารสังคมไม่เคยสงสาร so up to you.